ตู้นู่นแล้วก็เราก็กลับเลยเนาะ
อ่ะ
โอ้โห
หนูอยาก
ดูช้างช้าง
น่าขี่อยู่เนี่ย
ช้าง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 นู่นนู่นช้าง ขี่ช้าง
อืม อ่า
ให้อาหาร นี่โอ้โห เท่ซะไม่มีเลยอ่ะ สองสาว โอ้โห สวัสดีจ้าโอ้โห โอ้โห ดูสก่อนโอ้โห โอ้ยนางสาวไทยปะเนี่ยโบกมือบ๊ายบาย ป่ามา ผมหน้าม้าผมหน้าม้าจริง
แม่หนูอยากให้อาหารช้างอ่ะ
ๆ นี่ผมหน้าม้าเหมือนนิชาเลยไหนนิชาเอาหน้ามาเทียบกับม้าดิเป็นเหมือนผมหน้าม้าเลย อุ้ยนี่หน้านิชาอันนี้หน้าม้า
อาหารช้างไหม
เฮ้ย
แม่อยากให้มันอีกอ่ะหมดเลย
นิชาจับเขาหน่อยสิ
จับอะไรสัมผัสมันเลย
หนูไม่สัมผัสมาแล้วมันเป็นเก๋าไม่ต้องไรเยอะ
ว้าย
อันนี้มันยังกินไม่หมดเลยอ่ะ
ถ่ายแล้ว
คุณแม่หนูอยากไปถ่ายรูปกับช้างอ่ะ
ว้า วช้าง